สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเปิดโฉมครบ7ตำรวจทีมผู้กำกับโจ้ถุงดำคลุมหัวผู้ต้องหาดับรีดเงิน2ล้านจากกรณีมีคลิปพันตำรวจเอกธิติสรรค์ อุทธนผลผู้กำกับสภ.เมืองนครสวรรค์หรือผู้กำกับโจ้ร่วมกับตำรวจใช้ถุงคลุมศีรษะผู้ต้องหาคดียาเสพติดเพื่อเรียกรับเงินจนผู้ต้องหาเสียชีวิตทำให้ผบ.ตร.มีคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนและส่งทีมสืบสวนคดีนี้ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้นความคืบหน้าเมื่อวันที่ 25 สิงหาคมเจ้าหน้าที่ตำรวจรวบรวมพยานหลักฐานขอศาลออกหมายจับพันตำรวจเอกธิติสรรค์ อุทธนผลผู้กำกับสภ.เมืองนครสวรรค์หรือผู้กำกับโจ้ตามหมายจับศาลจังหวัดนครสวรรค์ลงวันที่ 25 สิงหาคม 2564 ในข้อหาเป็นเจ้าพนักงานร่วมกันปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดร่วมกันตั้งแต่ 5 คนขึ้นไปข่มขืนใจผู้อื่นให้กระทำการใดไม่กระทำการใดหรือจำยอมต่อสิ่งใดร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยทรมานหรือกระทำทารุณโหดร้ายนอกจากนี้ยังออกหมายจับพันตำรวจตรีระวีโรจน์ดิษทองสวสสสภ.เมืองนครสวรรค์ร้อยตำรวจเอกทรงยศไครนาครองสวปสภ.เมืองนครสวรรค์ร้อยตำรวจโทธรณินมาศวรรณารองสารวัตรปสภ.เมืองนครสวรรค์ดาบตำรวจวิสุทธิ์บุญเขียวผบ.หมู่ปสภ.เมืองนครสวรรค์ดาบตำรวจสุภกรนิ่มชื่นผบ.หมู่ปสภ.เมืองนครสวรรค์10ตำรวจตรีปวีกรคำมาเร็วผบ.หมู่ปสภ.ตาคลีพลตำรวจตรีวิษณุปราสาททองโอสถเจรตำรวจแห่งชาติยืนยันว่าออกหมายจับพันตำรวจเอกธิติสรรค์พร้อมพวกรวม7คนขณะนี้สามารถจับกุมได้แล้ว4รายเหลืออีก3นายรวมทั้งพันตำรวจเอกธิติสรรค์ด้วยยังไม่สามารถจับกุมตัวได้ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ